น้ำอวกาศกาแล็กซี่มิลกี้เวย์
จากเซเว่
เย้
นไม่รู้จะต่อยังไงทุกคนวันนี้เราจะทำน้ำอวกาศกินกันใช่ไหม
ใช่แล้วนะครับก็คือน้ำอวกาศเนี่ยก็คือการที่เราเอา
น้ำไอ้ทุกอย่างมาผสมกันให้เป็น
สีมันจะคล้ายๆกับอวกาศหรือว่ากาแล็กซี่อะไรประมาณนั้น
กาแล็กซี่ แบบม่วงฟ้าชมพูอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่คือเราเห็นใน TikTok มาใช่ไหมเราจะมา
ใช่แล้วคือแบบมันน่ากินด้วยนะทุกคน
เราจะมาลองเริ่มเลยไหมโฟกัส
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกเราจะมาใส่เป็นเจลลี่อันนี้กันก่อนนะทุกคนใครชอบกินบ้าง
นี่นะครับเจลลี่นะครับจะมีสีฟ้ากับสีชมพูนะนี่แค่สองสีนี้ก็มีความแบบอวกาศแล้วนะถ้าเกิดมันอยู่ด้วยกันก็น่าจะแบบสวยมากๆเลยนะ
ก็จะกินมาก ใช่ ออกม่วงม่วงประมาณนั้น
เดี๋ยวเราค่อยบอกนะครับว่าเราใส่อะไรบ้างนะเดี๋ยวเราเริ่มไปพร้อมๆกันเลยไปพร้อม
อือหือ
ได้ไหมมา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 
อือหือมีความแน่นนิดนึง
อ่ะนี่นะครับทุกคน
โอเคมาแล้วเราจะมาเทใส่แก้วกันทุกคนเดี๋ยวเราเอานี้ออก
มีทั้งหมดอยู่สามสี่อันนะโฟกัสกัดเทไปสักสามอันก่อนไหม
ใช่ สองอันก่อนไหมโฟกัสมีแค่แค่นี้
ทำแค่อ๋อโอเค
เดี๋ยวที่เหลือเอาไว้ตกแต่งข้างบนบ้าง
อ่ะได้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 ไปงั้นพร้อมนะหนึ่งสองไป
โอ้โห
อือหือ
อืม
อุ้ยสีสวย
เฮ้ยสีดูน่ารักโอ้โห
อุ้ยโอ้โห โอ้อะไรกัน อืม
เขามีเม็ดเม็ดสีอันนี้ด้วย
ถ้าอยากใส่ให้หมดจังแต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ได้แค่นี้อ่ะโอเค
อ่ะโอเคใส่อีกสักถุงหนึ่งโฟกัส
ใช่ค่ะ
ใส่เลยโฟกัสใส่กันเลย
ทุกคนสีมันดูน่ารักเนาะ
เฮ้ยว่าสีมันดูสวยนะน่ารักเหมือนเราทำสลามเลยอะ
เออ
ไป
เราจะทำกินไม่ได้นะ
อือหือ ไหลปื๊ดไหลปื๊ด
อืมไปนิดหนึ่ง
ไปหนึ่งอ่ะโอ้ย เฮ้ยสีน่ารักมากเลยทุกคนดูดิแค่นี้เองอะ
ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนต่อไปเราจะมาใส่
ใช่แล้วเอาฝาทิ้งก่อน
น้ำแข็งกันดีกว่า
อ่าน้ำแข็งอยู่ในตู้เย็นนะเพราะฉะนั้นเราต้องหยิบก่อน
นี่ทุกคนจะได้ประมาณนี้นะคะสีก็จะแบบพาสเทลพาสเทลอุ้ย
อ่ะ โอเคเลยมีแก้วมีความแบบเป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูปคิวนะครับทุกคน
ไปไปเลยนะประมาณนี้
เออ อ่ะใส่ถุงด้วยไหม
ใส่ไปได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นะทุกคน
อ่ะไม่เอาอ่ะ โอเคก็จะประมาณนี้นะเฮ้ยสวย
เราจะเทน้ำลงไปกันทุกคนเราจะเทเป็นน้ำอันนี้ลงไป
เทสไปก่อนใช่ไหม
ใช่เสร็จ
นี่ครับเราใช้เป็นน้ำสีขาวนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามนะโฟกัสพร้อมไหม
อ่า พร้อม
อ่ะ ใครเท
เทเลย
เทเลยนะครับทุกคน นี่อุ้ยมีเสียงการระเบิดของบิ๊กแบงนะทุกคนเพราะว่าโลกเราเนี่ยเกิดขึ้นจากการระเบิดของบิ๊กแบงใช่ไหมแล้วก็แบบ
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีก
โอ้
หิวน้ำ
คือตอนนี้กับกำลังจะเกิดดาวเคราะห์ต่างๆในจักรวาลแห่งนี้นะครับทุกคน หมดขวดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้คนเลยโอ้คนแล้ว
เอาไหมหรือว่าเอาน้อยลงน้อยลงก็เดี๋ยวบีบออก
เออ
เอาออกออกกัน
บีบออกแล้ว
เอาออกออกนะครับทุกคน เอาออกออก
ได้เหรอได้ไหม
<laughs> เทมาเลยนะครับ
เทเสร็จแล้วต่อไปนะคะทุกคนเราจะมาเทเป็นน้ำสีม่วง
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อเพิ่มสีไง
เพราะจักรวาลจะม่วงอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
แจ็คซี่
ไอ้เหรอ
โอ้ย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  โอ้ยตื่นเต้น เฮ้ยสวย
เออนี่เห็นปะ
เฮ้ยดูดิ ข้างล่างเห็นไหมกำลังเกิดเซลล์ต่างๆเห็นไหม
ตอนนี้เหมือนตอนนี้ไม่เห็นน้ำแข็งอะ
นี่ในฟองคือแบบเกิดการเกิดเซลล์ต่างๆนะทุกคนที่กำลังจะเกิดมีสิ่งสิ่งมีชีวิตมากมายนะครับทุกคน
ใส่อันนี้ก็ดีกว่าไหม
ได้ไปเลยอันนี้ก็คือ
โอ้ย
การใส่เพิ่มเติมลงไปนะ โอ้ย
มันกระเด็นนะเมื่อกี้
นี่เห็นไหมเม็ดๆก็คือดาวเคราะห์ต่างๆนะมีดวงจันทร์มีดาวพลูโตมีฮิปโปโปเตมัสแล้วก็มีหมูเด้งด้วยนะทุกคน
ใช่มีฮิปโปด้วยเหรอ
มีหมูเด้งด้วย อุ้ยโอ้โหกระจุยกระจายกัน
อืม <laughs> ไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่
โอ้ยสีสวยนะ มันมีแบบ
โอ้มันดูแบบ
ตอนนี้ถ้าเกิดเรามองข้างในนะมันเหมือนเกาะลอยฟ้าที่หนึ่งเพราะมันมีน้ำแข็งลอยขึ้นมาใช่ไหมแล้วข้างล่างก็เป็นน้ำ
มา ต่อไปเราจะมาตกแต่งกันนะทุกคน
ตกแต่งด้วยเยลลี่ต่างๆนะนี่ก็เป็นเยลลี่รูปดาวแล้วก็เอเลี่ยนนะทุกคนไหม
อันนี้เป็นเยลลี่แบบว่า
อ่ะ
สีสี
อันนี้ก็เป็นดาวเคราะห์น้อยต่างๆที่จะอยู่ในนี้ใช่ไหมโฟกัส
แล้วเพิ่มเป็นน้ำหนึ่งแล้วใช
โอ้โคตรจินตนาการนะทุกคนเป็นไงผมจินตนาการเกสีนะ
่
อุ้ยโอ้โห
ยัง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 
นี่เป็นรูปดาวทุกคน ทุกคนเคยเห็นดาวตกไหม
อืม
ต่อไปก็เป็น
อร่อยนะอร่อยอร่อยไปเรื่อย
เอเลี่ยนทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าเอเลี่ยนมีจริงนะทุกคนเคยเล่นเคยเห็นเอเลี่ยนตกจากอวกาศไหม
ๆนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นเยลลี่แบบเม็ดสีๆนะ
โอเค
เราจะ ใส่ไปใช้มือได้ไหม
ผมใช้ไปแล้วดิ
อืมแล้วก็เทไปให้ทั่วใส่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  ใส่ลงไปเลยนะทุกคน
อุ้ย
สวยอ่ะ
สวยอ่ะแต่ต้องกระจายกระจายหน่อยนะตอนนี้เราไว้แค่ตรงกลางอุ้ยทุกคนก็เห็นคนตกจากอวกาศ โทษที
เอ
เมื่อกี้เรามีมนุษย์สองคนนะทุกคนเห็นไหมไม่เห็นไปแล้ว
มา เลยไหม
ฮะ ได้
อันนี้จะเป็นกัมมี่เบอร์รี่
เฮ้ยอันนี้อร่อยนะพี่ชอบกิน นั่นคืออุกกาบาตนะ
มันจะตกไง
ฮะ
เด็นใส่หน้าเลยนะ
เฮ้ย เมื่อกี้เป็นขยะอวกาศถ้าเกิดทุกคนทิ้งขยะใช่ไหมมันจะลอยไปอวกาศอวกาศจะไม่สวยเพราะฉะนั้น
ไม่ได้ ใช่ต่อดิ
ทิ้งขยะให้ลงถังด้วยนะครับ
ใส่ต่อไอติมไหม
ใช่
ไอติมองุ่น
อันนี้คืออะไรให้กันพูดเลย
เป็นไอติม ที่อร่อยที่สุดในโลก
ให้มันคืออะไรในอวกาศ
อ๋อมันคือ ยานมหานะ
เคยเห็นยานพาหนะตกบนท้องฟ้าไหม
<laughs> เอออะไร
ตามมาเลยไม่ไอติมนะอุ้ยดูดิ
เออ นี่
ไม่สีสวยสีสวย
หุยตอนนี้คือสีแบบ
เข้มข้นมากทุกคนสวยอะ่ะ มันมีความสีน้ำเงินเอ้ยมีสีฟ้าม่วงนะ สีสันก็หายไปแล้วตอนนี้
มา และอย่างสุดท้ายอย่างท้ายสุด
นี่คือ กาแล็กซี่มัชเมลโล่ป๊อป
เอาเป็นจรวด
กลิ่นผลไม้รวม
อันนี้ของเราจะเป็นจรวดนะทุกคน
โอ้ยจรวดต้องคู่กับยานอวกาศไอ้ต้องคู่กับนักบินอวกาศนะครับทุกคนเป็นนักบินในอวกาศ
อันนี้มีพลาสติกด้วย
อ้าว มานะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่ทุกคนเราจะเอานี้นะคะปักไว้ตรงนี้ได้ไหมมันจะอยู่ไหมนี่ต้องไว้ข้างๆ อย่างนี้ มันจะลอยไหมนี่ลอยลอยลอย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง นี่ แบบนี้เลย
น้ำตาลแบบหวานดีเลย อร่อยอ่ะ
<laughs> นี่นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มอวกาศนะคะ
มาเรามากินเลยดีกว่า
มา มาลองชิมน้ำกันก่อนนะทุกคน
ไป หืม หืม หืม
ใช่ไหม
อ่าอ่า
หืม อายอะไรอ่ะ
เย็นฟันเย็นฟัน
อ๋อ
เย็นฟันมากเลยทุกคนไม่อยากไม่กินเจลลี่เลยอยากกินเจลลี่อ่ะไอ้มาร์ชเมลโล่นะ
อืม หุย
ผมลองกินมาร์ชเมลโล่นะผมจะกิน กินแขนอวกาศนะครับทุกคนเริ่มเลย
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่แขนอวกาศ
เดี๋ยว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 หายไปไหนแล้ววะ
อืม อืม อืม
อืมโอ้ดีเดี๋ยวเดี๋ยว
อื ม นุ่มลิ้น
จะให้พี่ฟิล์มกินไอติมกันนะ
ไอติมแหละ น่าใจนะไอติม
มันติดกันอะ เอายืมช้อนหน่อยได้ไหม
อืม อืม อืม
อ๋อน้ำแข็งติดเป็นก้อน
อื
กินยังไงเนี่ยทีนี้
มอืมนมนมนม
กินไงทีนี้
อร่อยอืม แล้วก็ชอบกินไอติมนี้นะทุกคน <coughs> อร่อยไหม อืม ลองเอาไปทำกันดู อร่อย
อร่อย
สีสวยด้วย
อืมคลายร้อน
คลายร้อน
เย็นเย็น
ดับเย็น ดับเย็นดับร้อนนะ
ดับร้อนดับร้อน
อืม เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่
อ๋อ
โอเคครับทุกคนเอาเป็นว่านะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อเลยนะยี่สิบบรรทัดนะเข้าใจไหม
บอกแล้วน้ำดื่มซ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
<laughs> ไม่ตลกมุกแปลก อ่ะ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน